ทองคำถือกำเนิดแล้ว
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดต เกมเครื่องบินนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับก็โอเคเมื่อกี้ผมก็ ยิงเครื่องบินแตกไป1ตัวนะครับ ก็ได้มา 6M นะ 6M ก็ประมาณ
พายุกำลังจะมา
อยู่ที่ 600 บาทนะครับแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆเนาะ แล้วก็ยิงแบบนี้นะครับผมถ้าเครื่องบินมันใหญ่ๆมันระเบิดนะเราก็ได้นะครับผม ครับผมก็ปรับขั้นต่ำอยู่ที่
ถล่มพวกมันให้แหลกไปเลย
5,000 ชิปนะสูงสุดอยู่ที่ 20,000 ชิปนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ ใครที่อยากจะเล่นนะเป็นเกมที่หาเงินฟรีนะครับผมแล้วก็ เป็นเกมที่เล่นฟรีแล้วก็ได้เงินจริงสามารถถอนเงินเข้ากับ True Money Wallet หรือว่าจะถอนเป็น เข้าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับผมโอเคนะครับก็
พวกมันให้แหลกไปเลย
เดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการถอนเงินเข้า Wallet กันนะเดี๋ยวผมขอกด ออกเกมก่อนละกันนะครับผม เกมเครื่องบินที่ผมเล่นนะก็คือเกมนี้ เลยนะเกมนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีชิปอยู่ที่ 30,000 ชิปนะครับผม ใครที่ อยากจะเล่นนะครับผมก็สมัคร ดาวน์โหลดแอปใต้คลิปเลยนะถ้าเรา ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วเราจะมีชิปอยู่ที่ นะครับ 100,000 ชิปนะถ้าเราแนะนำเพื่อนนะเราจะได้20 บาทนะแนะนำเพื่อน3คนก็ได้20 บาทนะครับ ถ้าเราแนะนำอีก7คนเราก็ได้50 บาทนะครับผม ก็กดเชิญเพื่อนนะครับแค่นี้เองนะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เอาลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมง่ายๆเนาะ โอเคนะครับก็ วิธีการแรกนะครับก็กดมาที่ร้านแลกรางวัลตรงนี้นะกดเข้ามานะครับ จากนั้นนะ ก็นะครับให้เราเนี่ย เลือกว่าเราจะแลกเท่าไหร่นะขั้นต่ำอยู่ที่50 บาทนะใช้แค่14,000 คะแนนเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าเรากดแลกแล้วให้เรากดมาที่ กล่องตรงนี้นะครับมันจะมีที่ให้เรากดรับอยู่นะครับ โอเคนะถ้าเราอยากจะแลกแล้วก็สามารถที่จะมาแลกตรงนี้ได้นะ แลกขั้นต่ำ50 บาทสูงสุดอยู่ที่500 บาทนะครับผม แล้วก็นะครับเรายังสามารถเอาชิปเนี่ยไปขายเป็นเงินจริงได้นะกดมาที่ส่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ทักไลน์ไปนะครับID ตองนะครับตอง1ตอง5ตอง9ได้หมดนะครับผมที่เป็น ID ตองเนาะก็จะมีรูปลายตรงนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 30M ก็ 3,000 บาทนั่นเองนะครับ โอเควิธีการเล่นเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมเครื่องบินกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ กดมาที่อันนี้เลยแล้วกันนะครับ ห้องใหญ่เลยนะที่ผมจะเข้ามาเล่นให้ดูวันนี้นะครับ
พายุกำลังจะมา
โอ้คนนี้มีอยู่ 68M เลยนะรวยมากนะครับคนนี้ โอเคผมจะยิง นัดละ 5,000 ดูก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ยิงไปแบบนี้นะครับ
พายุกำลังจะมา
เครื่องบินตัวไหนระเบิดเราก็จะได้ชิปนะครับ เครื่องบินรังผึ้งก็มีนะโอ้โหเครื่องบินมาเยอะจัดนะครับ โอ้ไม่แตกเลยนะ เนี่ยเราก็ยิงไปแบบนี้แหละเราสามารถเลือกกระสุน3นัดก็ได้หรือจะกดล็อกเป้าก็ได้นะเราจิ้มไปเลยว่าเราจะ ยิงตัวไหนนะเนี่ยมันก็จะยิงให้เรา
ร่ำรวยที่สุดไปเลย
ง่ายแบบนี้เลยเราก็ได้ เงินมาแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเนาะโอเคนะครับก็ ต่อไปก็คือ auto ตรงนี้มันจะยิงอัตโนมัตินะครับมันจะยิงให้เราแบบนี้นะครับ เราก็เล็งเป้าไปเลยนะแล้วมันจะยิงเองนะครับ
การบังลาซุปเปอร์มาแล้ว
ถ้าเราไม่อยากกดเราก็กด auto ไปแบบนี้นะครับ หรือเราจะกดยิงเองแบบนี้ก็ได้นะครับ ยิงทีละ3นัด นะครับ มันจะโดนตัวไหนก็ได้ถ้ามันตายเราก็ได้ตังค์นะครับผม นะครับผมก็ยิงไปแบบนี้นะครับผมง่ายๆเนาะวิธีการเล่นไม่ยากนะครับ นี่ครับผม นี่เลยยิงถ้าเครื่องบินเล็กๆเรายิงนัด2นัดมันก็แตกแล้วนะ แต่เครื่องบินใหญ่นี่มันก็จะถึกหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็ยิงแบบนี้ไปเห็นไหมครับง่ายๆเนาะ เนี่ย ก็แตกแล้วนะครับผม แค่นี้เราก็เลือกยิง ยิงแบบนี้ เพราะว่าเราว่าเรายิงเครื่องบินแตก
พายุกำลังจะมา
โอเคมาลุ้นว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ คูณ400เท่านะครับได้2 ได้ 2M นะครับผม
ระเบิด
ถล่มพวกมันให้แหลกไปเลย
โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะได้มา11ล้านเอ้ยไม่ใช่31ล้านก็เมื่อกี้ผมเข้ามาอยู่ที่ 30M กับ 500,000 ชิปนะก็จะ
ถล่มพวกมันให้แหลกไปเลย
หักไปก็ได้มา 100กว่าบาทแล้วนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับ เกมนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่อยากจะหาเงินเข้าวอเล็ทก็สามารถเล่นได้ฟรีนะครับ โอเคครับก็ใครที่อยากเล่นนะผมเกมนี้ถ้าเราดาวน์โหลดมาแล้วนะ ให้เราเนี่ยล็อกอินด้วย Facebook หรือว่า LINE เข้ามาแล้วก็ ล็อกอินด้วยไม่ใช่ให้เราเนี่ยนะครับยืนยันเบอร์มือถือของเราด้วยนะกดมาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ มันจะมีที่เรายืนยันเบอร์นะครับตรงนี้เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม การเล่นเกมก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยและที่สำคัญนะวันนี้ผมมี แจกกิจกรรมนะครับไม่ใช่แจกซองแดงนะกิจกรรมแจกซองแดงวันนี้เป็นซอง อั่งเปานะครับผมใครที่อยากได้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครดูจบแล้วก็อย่าลืม นะครับ ผมจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเป็นซองแดงนะครับลิงก์อั่งเปานั่นเองนะครับผมใครได้เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ